สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นาจะพาไปทำคลิปทะลุกระจกแบบเปลี่ยนสีสะท้อนไปทำกันเลยค่ะไปถ่ายวิดีโอกันก่อนเลยค่ะจินตนาการว่าเราสามารถทะลุไปในกระจกแล้วเปลี่ยนสีของตัวเราได้เมื่อถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเข้าไปใน app CapCut แล้วเข้าโปรเจกต์ใหม่ไปเพิ่มวิดีโอที่เราถ่ายเมื่อกี้นี้ลงมาเมื่อเราได้เพิ่มวิดีโอลงมาแล้วให้เราเลื่อนไปตอนที่หน้าเราชนกับกระจกกดวิดีโอให้ขึ้นแถบสีขาวแล้วกดที่แบ่งแยกต่อไปก็ให้เราเลื่อนไปหาตอนที่เราหน้าชนกระจกอีกครั้งกดวิดีโอให้ขึ้นแถบสีขาวแล้วกดแบ่งแยกเราจะได้คลิปตรงกลางแบบนี้นะคะให้เราเลือกที่คำว่าแก้ไขกดที่คำว่าภาพสะท้อนกระจกเงาตอนนี้เราก็จะได้คลิปเหมือนเราทะลุไปในกระจกได้นะคะไปกดบันทึกคลิปนี้ไว้ก่อนค่ะกดบันทึกเลือกที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วกดส่งออกมันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะให้เรากดคลิปอันแรกเลยค่ะเมื่อเพิ่มลงมาแล้วให้เรากดที่ Overlay ไปเพิ่มวิดีโอที่เราบันทึกเมื่อกี้นี้ลงมากดขยายหน้าจอให้เท่ากันต่อไปเราจะไปทำสีกันค่ะให้เราเลื่อนคลิปไปตอนที่กำลังจะเห็นเงาของตัวเราในกระจกกดคลิปวิดีโอให้ขึ้นแถบสีขาวแล้วกดที่ฟิลเตอร์เลือก filter style กดไปที่ Pink เลือกเสร็จแล้วกดติ๊กถูกต่อไปกดที่คำว่ามาร์กแล้วกดที่แบ่งฉากหมุนเส้นแบ่งฉากให้ตรงกับกระจกกดติ๊กถูกแล้วไปกดที่เครื่องหมายบวกเพชรกดเลื่อนแถบวิดีโอเพื่อขยับปรับมาร์กถ้าสีไม่ตรงกับกระจกก็ให้เราขยับมาร์กมาให้ตรงโดยกดที่มาร์กแล้วก็ขยับมาร์กได้เลยค่ะขยับมาร์กให้ตรงเส้นแถบกระจกแล้วกดติ๊กถูกขยับพื้นที่การทำงานแบบนี้ไปจนจบคลิปเลยนะคะแค่นี้ก็ได้คลิปแล้วค่ะทุกคนลองนำไปเล่นกันดูนะคะ